คนเป็นครูหัวอกใจสลาย นักเรียนดีเด่นวัย สิบสาม ปี โดนล่าแม่มดถูกจับฐานเป็นต่างด้าว
อาจเป็นแค่ใครบางคนบนโลกนี้
ทำเอาโซเชียลแตกเป็นสองมุม เมื่อคุณครูได้มีการออกมาโพสต์คลิปวิดีโอ เมื่อคุณครูได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอเล่าถึงความรู้สึกเศร้าและเจ็บปวด เมื่อนักเรียนวัย สิบสาม ปีของเขาถูกตำรวจจับกุม และเตรียมส่งกลับประเทศกัมพูชา เนื่องจากเป็นบุคคลต่างด้าวที่เข้าเมืองโดยไม่ได้รับอนุญาต นักเรียนคนนี้เป็นเด็กดี เรียนเก่ง มีความสามารถ และก็เติบโตในประเทศไทยมาตั้งแต่เด็ก จึงใช้ชีวิตเหมือนคนไทยทุกอย่าง อ่านและก็พูดภาษากัมพูชาไม่ได้ ซึ่งการถูกจับกุมในครั้งนี้ก็สร้างความเสียใจอย่างมากให้แก่คุณครูและเพื่อนๆที่โรงเรียน รวมไปถึงตัวนักเรียนเอง และแม่ที่ต้องหวาดกลัว และร้องไห้ตลอดเวลาอยู่ที่โรงพัก วินาทีที่น้องเปลี่ยนจากชุดนักเรียนเป็นชุดธรรมดาก็สะเทือนใจมาก
ไม่มีพรุ่งนี้เธอและฉัน
นะคุณครูที่ได้เห็นนะก็รู้สึกเห็นใจเด็กที่ไม่รู้เรื่อง และก็ต้องตกเป็นเหยื่อของการกระทำนี้ พร้อมทั้งวอนขอเมตตาจากสังคม ให้หยุดรังแกคนที่บริสุทธิ์ แม้จะเข้าใจว่าตำรวจทำตามหน้าที่ก็ตาม โดยมีการระบุข้อความไว้ว่า ขณะนี้ผู้บริหารสถานศึกษากำลังหาทางช่วยเหลือเบื้องต้น และก็ไม่มีการขอรับบริจาคใดๆ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพ ทั้งนี้ผู้โพสต์ก็ได้มีการโพสต์ข้อความระบุไว้ว่า เมื่อเช้าหลังจากที่เคารพธงชาติเสร็จก็มีรถตำรวจมารับตัวนักเรียนผมไปนักเรียนของผมถูกแจ้งความในข้อกล่าวหาเป็นบุคคลต่างด้าวที่เดินทางเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต นักเรียนของผมแม่มีสัญชาติกัมพูชาและพ่อเลี้ยงเป็นคนไทยในอำเภอบัวเชดได้มีการนำลูกศิษย์เข้ามาตั้งแต่วัยทารกและก็ไม่เคยกลับเข้าไปที่กัมพูชาอีกเลย นักเรียนเขาเติบโตและใช้ชีวิตที่นี่ตั้งแต่จำความได้จนถึงปัจจุบันอายุ สิบสาม ปี โตที่ไทยเรียนที่ไทยรวมไปถึงพูดภาษาไทยใช้ชีวิตทุกอย่างเหมือนคนไทยทุกคนที่เกิดและก็เติบโตที่นี่แม้แต่ภาษากัมพูชาก็อ่านไม่ได้เขียนไม่ออกรวมไปถึงสื่อสารไม่ได้ด้วยน้องเป็นเด็กเรียนดีจบประถมการศึกษาโดยเกรดเฉลี่ย สี่จุดศูนย์ศูนย์ เป็นคนที่มีความสามารถด้านดนตรีกีฬารวมไปถึงวิชาการทั้งครูและเพื่อนๆใจสลายที่โรงพักไม่มีใครได้ตั้งตัวว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจึงอยู่ที่เขาเข้ามาแบบผิดกฎหมายแต่ก็อยากขอความเห็นใจในฐานะเพื่อนมนุษย์ด้วยกันตราบใดที่เขาไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ก็อย่ารังแกเขาเลยนักเรียนแล้วแม่ร้องไห้ตลอดเวลาตอนที่อยู่โรงพักแม่ของน้องไม่มีความรู้และก็กลัวไปหมดทุกอย่างจนตัวสั่นพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่ากลับไปก็ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนเพราะว่าไม่มีบ้านอยู่ที่นั่นและก็มาไกลมากด้วยในฐานะคุณครูมันรู้สึกจุกอกเหลือเกินที่ต้องเห็นลูกศิษย์ที่เปลี่ยนจากชุดลูกเสือเป็นชุดไปเวทเพื่อเตรียมนำไปฝากขังไว้ที่ด่านกาบเชิงเพื่อส่งตัวกลับประเทศต้องอยู่ในห้องขังจนกว่าจะมีผู้ต้องหาครบสิบคนและในปัจจุบันตอนนี้สภาพจิตใจของน้องก็เริ่มดีขึ้นพร้อมทั้งยังยืนยันคำเดิมไม่ขอเปิดรับบริจาคใดๆทั้งสิ้นและเบื้องต้นน้องก็จะกลับไปกัมพูชาเพื่อทำเอกสารเข้าประเทศไทยอย่างถูกต้องตามกฎหมายต่อไป